มูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทยจัดงานประกาศรางวัลเกียรติคุณนะคะมอบรางวัลคนดีแห่งปี 2566 หรือรางวัลเพชรสุบรรณครั้งที่ 5 เพื่อมอบให้แก่บุคคล องค์กรธุรกิจนะคะที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินกิจการนั้นๆอย่างยั่งยืน รวมทั้งยังสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นต่อไปได้นำไปปฏิบัติตาม โดยได้มีการจัดงานขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ไปเมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง และผู้ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวนะคะในสาขาบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็ประเทศชาติ คือคุณจุฑามาศนั่นเองค่ะ
ค่ะ ชื่อจุฑามาศ ทานพรศรีนะคะ เป็นคนกาฬสินธุ์นะคะ ปัจจุบันก็คืออยู่ที่ชลบุรีค่ะ แล้วก็ทำงานให้สถานปฏิบัติธรรมหลวงปู่เทพโลกอุดรนะคะ เป็นการกุศล นะคะ แล้วก็เดือนกุมภาก็จะไปทำงานที่บริษัท RS Mall ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็แบบดีใจดีใจมากนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรก ไม่คิดว่าตัวเองจะได้นะคะ ก็คือจุดเริ่มต้นก็คือตอนแรกก็คือทำออนไลน์นะคะ ก็คือทำออนไลน์แล้วก็ทำสมุนไพรให้สถานปฏิบัติธรรมหลวงปู่เทพโลกอุดรนะคะ แล้วก็ไปเรียนด้านจิตศาสตร์จิตบำบัดนะคะ ก็คือช่วยผู้ป่วยที่ป่วยเรื่องกายสังขารที่สถานปฏิบัติธรรม แล้วก็เราก็เห็นว่านอกจากจะป่วยเรื่องกายสังขารแล้วก็คือจะมีป่วยเรื่องจิตกันส่วนใหญ่นะคะ เราก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นไปเรียนเรื่องจิตศาสตร์กับอาจารย์ธนูนะคะ ทองโมถ่าย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเห็นในสังคมไทยอะค่ะมีคนป่วยเป็นซึมเศร้าแบบนี้ก็คือค่อนข้างเยอะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่อยากจะช่วยบำบัดจิตผู้ป่วยนะคะ ก็คืออยากจะให้ทุกผู้ป่วยแค่ได้เข้ามาฟังหรือแค่ได้คุยอะก็จะสามารถเคลียร์จิต แล้วก็มีชีวิตใหม่ ได้ก็คือเหมือนเกิดใหม่ได้อะค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นก็คือไปช่วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สถานปฏิบัติธรรมนะคะ เพื่อเป็นการกุศลนะคะ แล้ว ก็ทำงานประจำคู่ไปด้วยค่ะ ก็อันนี้ก็คือถ้าเกิดสนใจอะค่ะ ก็สามารถติดต่อเข้าไปที่เพจสถานปฏิบัติธรรมหลวงปู่เทพโลกอุดรผ่านดร.นงนุชสุรเสนได้เลยอะค่ะสำหรับผู้ที่ป่วยกายสังขารคือป่วยแบบว่ารักษาที่ไหนก็ไม่หายแล้วอะค่ะ ก็ลองติดต่อไปได้นะคะเผื่อบุญสัมพันธ์นะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านอาจจะเมตตาก็อาจจะใช้ชีวิตอยู่ต่อได้ อันนี้ก็คือทุกโรคเลยนะคะ โรคมะเร็งโรคทุกโรคที่เราคิดว่าเรารักษาที่ไหนก็ไม่หายแล้ว ก็สามารถติดต่อไปที่สถานปฏิบัติธรรมได้ สามารถนัดก่อนได้นะคะ แล้วก็ค่อยเข้าไปเพราะว่าถ้าไม่นัดบางทีเข้าไปแล้วไม่เจอครูบาอาจารย์ ไม่เจอท่านดร.นงนุชนะคะ ก็จะเสียเวลาค่ะค่ะ ก็อยากจะฝากว่าจุด สาเหตุของโรคซึมเศร้าก็คือจริงๆแล้วมันอยู่ในเราทุกคนนะคะ ทุกคนมีภาวะนี้ แต่ถ้าเรารู้วิธีบำบัดจิตของเราได้เองอะค่ะ เราก็จะสามารถก้าวข้ามวิกฤตทุกปัญหาไปได้นะคะ ฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าเลือกแรกสิ่งแรกเลยเราต้องเลือกสิ่งที่มันเป็นพลังงานบวกสิ่งที่ดีนะคะ ข่าวลบเราก็จะไม่ดูนะคะ หรือเราจะต้องมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเรานะคะ ก็ส่วนตัวจุ๋มเองก็จะเน้นเรื่องของพระพุทธศาสนานะคะ ก็คือ การสวดมนต์การปฏิบัติธรรมนะคะ ก็คือช่วยเป็น เขาเรียกว่าเยียวยาจิตใจได้ดีมากๆเลยค่ะ